เราต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทั้ง3คน เอื้อยเกียและก็อมร ที่ติดต่อ ติดตามประสานงาน และพูดคุยและเชื้อเชิญ ให้เพื่อนๆ ทุกคน มางานเลี้ยงรุ่น ในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่ทำให้งาน ของเราประสบ ผลสำเร็จ และลุล่วงไปโดยด้วยดี สุดท้าย เราในฐานะประธานรุ่น ขอกล่าว คำอวยพร ย้อนหลัง ในวันปีใหม่ ปี 2567 ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุข ความเจริญ ขอให้สมปรารถนา ด้วยใจหมาย มีเงินมีทอง ไหลมาเทมา ไม่ขาดมือ รวยรวยเฮงเฮงเฮง ตลอดปีมะโรงเธอ ขอบคุณครับ
มีความสุขและขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ อยากจะบอกว่า ถ้าเรามา วันนี้เราจะมีอายุยืนไปอีก100 ปีเลยค่ะ <laughs> และก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ด้วยรักและจริงใจตลอดค่ะ
ครับขอบคุณมากครับเพื่อนที่มาวันนี้ ดีใจครับเพื่อนที่อยู่ทางไกล ก็อุตส่าห์มา ก็ มีแต่ ชื่นใจ ที่เห็นเพื่อนๆทุกคนได้มาพบปะสังสรรค์กันวันนี้ครับขอบคุณครับ
นี่เลย คอยนานๆมันสงสารรู้ไหมเอ่ย ยิ่งเธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตาย มา มันดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจ สักคน พิธีกรครับพิธีกรเชิญพิธีกรขึ้นมาครับ
ที่เรียกว่าครั้งหนึ่งเรามาม่อนดาวปีนี้ เรามีถ้วยรางวัลติดไป เรามีอะไรเยอะแยะเลยตรงนี้มีร่มนะฮะถึงแม้ฝนจะ ไม่มาแล้ว ลืมแกแต่ว่าเรามียาดมมีนะครับยาดม เพื่อนวิทยาเพื่อนจบพก นะครับ แล้วก็ใครอีกบ้างครับ
ได้มาพบคนงาม ซื่อสาวแลโอสาวแลบ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเป่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ
อ้ายนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือติว่ายากจน คนบ่ มี
อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
ได้มาพบคนงามซื่อสาวแลโอสาวแลบ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเป่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ
อ้ายนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือติว่ายากจน คนบ่ มี
อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ให้น้องคนดี ตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวาน จะมีชายใดไผเดต้องการ จะมีชายใดไผเดต้องการ ไม้ปองน้องนั้นแม้ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาค่ำแลงมาเงาง้อย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอย จงเอ็นดูแน่เด้ออายเด้อจงปราณีน้องแน่จักหน่อยหักน้องบ่อยๆพอน้องได้พลอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมื่อเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหาย เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมาย คอยแรมปีน้องนี่เอียงอาย คอยคอยคอยน้องคอยจนอาย คิดแกล้งแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล้ว
ลุกเลยลุกเลย มาดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดมน ถึงความรักยังเคยมีมั่นคง จะล ไกลให้หวนกลับคืนมา ออกยำไปบ่ทางที่โซ ไม่รู้คือรู้วันเวลา คอนเศษเงินเศษทานผู้ผ่านมา เพียงเมตตาฉันบ้าง เป็นครั้งคราวสามชาคาราบาว อยู่ในโลกความมืดอันลึกลับ คงสารรับได้แต่สำเนียง จะมองหามองเห็นก็เป็นเพียง ในความฝันอย่างฉันลงตัวนอน พอตื่นมาพานพบกับความหมายยังหายใจเนื้อตัวยังเผาร้อนยังมีหวังเห็นดวงตะวันร้อน จะมัวนอนนิ่งเฉย อยู่ทำไม ก็ถึงมาเป็น เที่ยวแรก ร้องเพลงแลกเศษเงินที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกิน จะนำเงินสะสม รักษาดวงตาส่งเสียงให้พี่หนังโซโล่ เอาว่ายังไง ว่าถึงมาเป็น
นะฮะทำให้เรามี
โอ้นะครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เย
พวกเรา
้
อย่าลืมร้องเพลงนะทุกวันทุกวันร้องเพลงทุกวันมันช่วยทำให้ปอดเราขยายหยิบเลย
ครับ ยิบเลยนี่
ไหนก็ได้ หยิบโลด ถ่ายรูปเนาะ
เอามอบครับมอบครับมอบครับ
นี่นะครับ โอ้ดีจริงๆวันนี้นะครับเดี๋ยวปีหน้าเราพบกันใหม่ครั้งหนึ่ง
ดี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  นั่นเด
ครับ
พวกเองคือหนุ่มซ้ำน้อยบ่าวซ้ำน้อยเนาะว่า
ตอนนี้
ดีใจครับดีใจ กับเพื่อน ยัว
ไม่
ยาดมฮะ เป็นห่วงสุขภาพเพื่อน เตรียมยาดมยาลมยาหม่องมาเพียบ เกี้ยเกี้ยไปเลยเกี้ยเพื่อนเกี้ย
รางวัลต่อไปชูจิต จิตจำปาโพ
ต่อไป
ผู้กำกับดำรง เปลี่ยนผู้กำกับเบิดแหละ ต่อไป พนอ
เอาไหน
รางวัลต่อไปเตรียมตัว
เอาเพื่อนเกียร์ไปไหนเพื่อนเกียร์ไปไหนวะเพื่อนเกียร์
ก็
ไปนอนแล้วนี่ ฮะ
ท่านนี้ได้หมดแล้วเนาะ
เอาเพื่อนเกียร์ไหนเพื่อนเกียร์ไปไหน เออใช่
เอามอบ
นะเอามองกล้องห้ามมองตาห้ามมองกล้องครับห้ามมองตา เออ
เอาขึ้นมาเลือกมาให้เขามอบทั้งบนนี่ก็ได้เลือกเขาก่อน
เออ เออเฮ้อ ยิ้มครับยิ้ม สองฝั่งของสองฝั่งของ นะ ต่อไปครับ เชิญเพื่อนเกียร์ครับเพื่อนเกียร์เพื่อนเกียร์เพื่อน นั่นเด เอา
แม่ครัวเนี่ย
เหลือเพื่อน ตีที่ยังเหลือใครครับ
คนที่อยู่นี่มา
ยกแห้งหลายหลุดบัวอีกละ
นั่นแหละสองอันนั้นให้ฉลองเลยสองอันนั่นแหละ พิเศษดอกนะให้มากกว่าเขาดอกนะน่ะสองอันน่ะ
ถ่ายอยู่ ลูกชายถ่ายอยู่ นะครับ
ถุงมาไกลกว่าเขาถุงมา กระมอนมา ยังเหลือ
ปีหน้าจะใส่ปลาบองมาอีก <laughs> มาไกลมาไกลนะครับ
เอาเดี๋ยวจะไปลำวง
ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ
แก้หนาว
ที่ได้มาร่วมสนุกสนาน พิธีการก็คงไม่มีแล้วแหละนะครับสิ่งใดที่ กระผมผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4ได้พูด ได้คุย คำไหนที่มันไม่เพราะ ไม่นุก ไม่เข้าหู นะครับแต่ถือว่าในฐานะเพื่อนฝูงหยอกเล่นกระเซ้าเย้าแย่เพื่อให้เกิดความสนุกสนานกันเอง เหมือนเราเป็นเด็กมศ.3นะครับอันไหนที่มันไม่ถูกไม่ควรก็ขออภัย นะครับเพื่อนฝูงไว้นะตรงนี้นะครับ สุดท้ายก็ สนุกสนานเต็มที่ครับอย่าเพิ่งไปนอน
ก็สวัสดีนะคะตอนเช้า วันนี้ของวันที่ 21 ที่
คือไม่มาล่ะเธอ
อะไรดาวรีสอร์ท ม่อนดาวรีสอร์ทค่ะ
แล้วลืมบ้านเลขที่ไว้แต่
คือมองดูแล้วเนี่ยเพื่อนๆมีความสุข เพื่อนๆมีความสุขที่ได้มา งานร่วมรุ่นสำหรับปีพ.ศ. 2567 นะคะก็มีเพื่อนมาร่วมเยอะเป็นพิเศษนะคะบรรยากาศสถานที่เหมาะสม นะคะเพื่อนได้ร่วมกัน ดำเนินกิจกรรมไปอย่างเรียบร้อยไปอย่างสนุกสนานนะคะดนตรีก็เพราะ นะคะแล้วก็ ปีนี้ถือว่า เป็นความสุขสุดยอดของพวกเราทุกคน
เพื่อนก็รักอายุยืน
ปีนี้ขอให้เพื่อนทุกคน ดูแลสุขภาพตัวเองเผื่อว่าปีหน้าเราก็จะไม่พบเจอกันอีก แต่หวังว่า ต้องปีหน้า อาจจะไปหาท่านกว้าง ก็ได้ไปทะเลสมาน ชูชาติ ที่พูดกล่าวไว้ก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆนะคะก็ช่วยกันลงความคิดเห็น ก็ได้นะคะสรุปเอาตอนท้ายปีก็ได้
หัวทะเล
อย่างไรก็ดีนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานแพทย์ตีคณะกรรมการเพื่อนๆทุกคน ที่ได้ร่วมมือกันจัดกิจกรรมประสานงานทุกอย่างท่านสมานก็ช่วยประสานงานเป็นอย่างดีนะคะเพื่อนๆหลายคนร่วมมือกันเป็นอย่างดีกับปีหน้า 68 ก็ขอเชิญเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาร่วมงานหรือเคยมาร่วมงานแล้วปีนี้ไม่ได้มาก็ขอเชิญชวนให้มาเถอะ เพราะการมาพบปะสังสรรค์ครั้งนี้ทำให้เราอาจจะทำให้เราว่าเป็นโรคอยู่เป็นป่วยอยู่สุขภาพไม่ดีอยู่ก็เป็นสุขภาพดีขึ้น อายุยืนยาวหายเป็นปลิดทิ้งเหมือนอบเชยเลย
อายุยืนหมื่น
จะเห็นว่าอย่าง
มาเป็นการย่อไว้นะย่อไว้
นี่มาจากชัยภูมิเลยเดินทางไปชัยภูมิ เพื่อนยุลาก็มาจากไกลเมื่อวานนี้คนรถรับหลายรอบเนาะ ก็จะไหวเนาะ
โอ้
โดยเฉพาะ
โมโตครอสเนี่ยต้องผ่านวิบากต้อง
ก็ต้องขอบคุณเพื่อนหลายๆคนที่เดินทางมาจากกรุงเทพด้วย
เรื่องนาเรื่องเอาเรื่องเอาตาย
เพื่อนถุงเพื่อนสันติภาพ เพื่อนดำรง แล้วก็ท่านที่อยู่ใกล้ท่านกว้างเนาะด้วยอย่างนี้ก็เป็นตัวหลักในการดำเนินงานท่านแพทย์ที่หลักเอกเลยเป็นเสาเอกเนาะเสาเอกของบ้านเลยนะเพื่อนนะเดี๋ยว วันนี้แม่บ้านไม่ได้มาเนื่องจากว่าติดภารกิจดูแล คนดูแลพ่อนะคะสรุปแล้วว่า วันนี้ทุกคนมีความสุขไหมคะ
เย้
นอนยังละเมอ เธออยู่หนใด